ยานีทภูตานิสมาคตานิภุมมานิวายานิวอันตริเขสัพเพวะพุทธสุมนาภวันตุอโทปิสักกาจะสุนันตุภาสิตังตัสมาหิภูตานิสาเมทสัพเพเมตังกโรธมานุสิยาปชายทิวาจารัตโตจะหรันติเยภลิงตัสมาหิเนรักขตะอัปปมัตตายังกินจิวิตังอิทวาหุลังวาสักเขสุวายังรัตนังปณิตังนโนสมังอาทิตถาคเตนะอิธรรมปิพุทเทรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุขยังวิราคังอมตังปณิตังยทัจจคาสักยมุนีสมาหิโตนะเตนะธัมเมนะสมาธิกินจิติธรรมปิธัมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุยังพุทธเสโทปริวันนเยสุเจงสมาธิมานันตริกัญญมาหุสมาธินาเตนะสโมนเวจติอิธรรมปิธรรมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุเยปุคลาอัตถสตังปสัทธานจัตตาริเอตานิยุคานิโหนติเตทักขินายาสุขตัสสะสาวกาเอเตสุทินานิมหาภลานิอิธรรมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุเยสุปยุตตามนัสสาทันเหนะนิกามิโนโคตมสาสนังหิเตปฏิปัตตามตังวิไคหรัตถามุทานิพุติงพุนชมานาอิธรรมปิสังเครัตนังปณิตั งเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุยทินทคีโรปัทเวงสิโตสิยาจโตภิวาเตปิอสัมปกัมปิโยตถุปมังสัพปุริสังวัฏามิโยอริยสัจจานิอเวจปัสสติอิธรรมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุเยอริยสัจจานิวิภาวยันติคัมภีรปัญเยนะสุเทสิตานิกินจาปิเตโหนติภุสัพปมัตตานะเตภวังอัตมปาทิยันติอิธรรมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุสหาวัสทัสนสัมปทายตยสุธรรมมาชหิตาภวันติสักกายทิฏฐิวิจิกิจฉิตัญจะศีลปตังวาปิยทัตถิกินจิจตุหปายเยหิจวิปมุตโตชจาพิธานานิอภาโภกาตุงอิธรรมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุกินจาปิโสกัมมังกโรติปาปกังกายเยนวาจายตเจตสาวะอภาโพโสตัสสะปฏิจทายะอภาพตาทิตปทัสสวุตตาอิธรรมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุวนาปภูมิเพยถาปุสิตาเคคิมหานามาเสปตมัสมิงคิมเหตถุปมังธรรมวรังอเทสยนิพพานคามิงปรมังหิตายะอิธรรมปิพุทเทรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุวโรวรัญโยวรโทวราหโรอนุตตโรธรรมวรังอเทสยิอิธรรมปิพุทเทรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุขีนางปุรานังนวังนาติสัมภวังวิรัตจิตตายติเกภวัสมิงเตขีนพีชาอวิรุณหิชันธานิพันติทีรายถายัมปฏิโปอิธรรมปิสังเค รัตนังปณิตัง
เอเตนะสัจเจ
นะสุวัติโหตุยานิทภูตานิสมาคตานิภูมานิวายานิวะอันตริเขตถาคตังเทวมนุสสปุชิตังพุทธังนามัสสามสุวัติโหตุยานิทภูตานิสมาคตานิภูมานิวายานิวะอันตริเขตถาคตัง
เทวมนุสสปุชิตัง
ธัมมังนามัสสามสุวัติโหตุยานิทภูตานิสมาคตานิภูมานิวายานิวะอันตริเขตถาคตังเทวมนุสสปุชิตังสังฆังนามัสสามสุวัติโห ตุ